เชอรี่ จัง
พาไปเดินเล่นครับผม สวัสดีนะครับผม ยามบ่าย เดินเล่นนอกบ้าน หรือจะไปเจอวัวเจอควายตรงไหนอีก จะได้ร้องเสียงลงอีก ไปไป อืม สระน้ำส่วนตัว สระมรกต ไม่ต้องเล่นแล้ววันนี้ เดินไปเรื่อยๆก่อน เดินไปก่อน งดเล่นน้ำก่อน โอ้ ลมพัดเย็นสบาย น้ำมา บน ยกงวงขึ้น สูง ยกงวงสิ อืม ควักควักสิ ควักควักสิ เออ ควักควัก เออ ดีดีควักไป ควัก ควัก เออ ควัก ควัก ควักไป เออ เออ ดี ควักไป ควัก ควัก เออ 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 ดีดีดีควักไป ควัก เออ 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 ดีดีดี ควัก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  ควัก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 คนอยู่ข้างบนกวักไม่เป็นบ่ ไป โอ้ เดินไปเรื่อยเปื่อยไปมีแต่ป่ามันเลย โอ้โห มันสับปะหลัง มีแต่ป่ามันสองฝั่ง ฮอบดึง เออกินยาเหนียวๆนี่บ่ เหนียวสุด อาดมันทำไมงาม โอ้เหนียวงานนี่ เดี๋ยว ฮอบอันนี้ ฟังนี่ งานติดกับแกะ เออฮอบ กินกินก่อน โอ้ย อุ้ย นั่งคอช้างมาไป <laughs> เขาพับเลย อ้าว ฮอบอื่น นี่แต่ป่ามันเลยรอบด้าน โอ้ มันงาม กินไหม ไปตรงไหนเขาไถหมดแล้ววะนี่มันมีที่ว่างพอได้ เดินได้กินวะ ข้างข้าง เอาแล้ว ได้แล้ว นั่นน่าจะเข้าไปทางโน้นเด้อ มันเขา นั่น ถอย ถูถูถู โคนเด้ต้นนี้ มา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  เอ๊ะมา หืม มาแล้วมา ถูกับถูเอ้ย ไปไป ไปบน กินบ่หยาอยู่ นี่ มาสำรวจป่ามันตัวนี้ แก๊สได้เดียวยอดนิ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 ด โอ้ย แค่นั้นนะสุดยอด <laughs> เรียกเรียกสุดยอด อะ สุดยอดเลยนะ ไป เหนียวได้หยานี่ เหนียว เขียบมาดิมา เอิ้นเขียวๆนี่ วาย มาใส่ปุ๋ยเขาตัว นี่ทางนี้มาก่อนนี้มาพี่ เขาซับ อืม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  อย่า เล่นดิน เอายังไงเนี่ย หญ้าตรงนี้ขึ้นมากินอีกบัด เหนียว นี่ก็ทางหญ้าเต็มหมดนี่ กินไหมนี่ อู้ หญ้าเหนียวตัวนี้ มามา กินไหมนี่ กินไหม ลูกจ้านี่ ถากออกมาในตัวนี้ อืม โอ้มันปีนี้มีแต่งามๆแท้ เขียวดีเถอะ ไปกลับบ้านแล้วฮะค่ำแล้ว มามา ตอนกลับก็จะเริ่มกินนู่นกินนี่แล้วไป เข้าบ้าน แช่เท้าต่อ ดีแต่อากาศไม่ร้อนวันนี้เย็นสบาย ไปเร็วเร็วกลับบ้านเร็ว เร็วเร็วเร็ว ไปไปไป มามาอุ้ย กลับบ้านแล้ว ค่ำแล้วค่ำแล้วไปแช่เท้าอีก ไปเร็วไปเร็ว กลับบ้านแล้วครับ วันนี้ อากาศดีอากาศดีเย็นสบาย มาสำรวจไร่มันสำปะหลังเลย มีแต่ไร่มันสำปะหลังรอบข้าง ไป เมื่อก่อนเคยมีป่าละเมาะแถวนี้ <laughs> เตียนหมดแล้ว อืมหญ้าคอมมิวนิสต์ก็ไม่กินนี่ บนกินแต่ยอดเด้อ ไปถึงบ้านคือกินดีแท้เกี่ยวปัจจุบัน เอ้า ไปกลับบ้านกันครับ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ